สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับครูแจ็คและก็ครูแซมกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
จากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องจุดกำเนิดของแสงใช่ไหมครับวันนี้ครูก็จะมา พูดเสริมความรู้ให้กับนักเรียนครับว่าจุดกำเนิดของแสงเป็นมาอย่างไร
ครับ
ครับเริ่มแรกเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจุดกำเนิดแสงอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเงากระทบนะครับก็จะมากระทบตัววัตถุแล้วตัววัตถุก็จะมีแสงสว่าง อยู่บริเวณข้างหน้านี้นะครับแล้วก็จะมีแสง สะท้อนจากเงา มาข้างหลังตรงนี้นะครับ
แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ เมื่อกระแสงเนี่ยกระทบกับวัตถุ ทรงกลมใช่ไหมครับ นี่เรายกตัวอย่างเป็นลักษณะวัตถุทรงกลมนะครับ ก็ส่วนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแสงสว่างสุดเขาเรียกอะไรคุณแจ็ค
ก็จะเรียกว่าแสงที่สว่างที่สุดนะครับ
ครับ ต่อไปถัดจากแสงที่สว่างที่สุดครับ
ก็จะเป็นแสงสว่างเฉยๆนะครับ
จะเรียกว่าแสงสว่างนะครับ
ครับ ต่อไป จากถัดจากแสงสว่างนะครับก็จะเป็นเงานะครับเงานี้ก็คือจะเป็นการตกทอด จากแสงจากข้างหน้าแต่จะได้รับอิทธิพลจากแสงมานิดเดียวนะครับจึงเรียกว่าเงาครับ
ก็คือยังโดนแสงอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
ต่อไปนะครับ หลังจากเงานะครับก็จะเป็นเงามืดที่อยู่ข้างใต้บริเวณตัววัตถุนะครับจึงเรียกว่าเงามืด
Months later.
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดู ตัวผลงานที่เราทำเสร็จแล้วดีกว่า จะได้เห็นภาพได้ชัดโอเคเอาครับ
ใช่ครับ
อันที่ดูมันมาดูกันตรงนี้ก่อนดีกว่า
ทางนี้ครับ
อ๋อกับบัวครับกับบัว
ครับ นี่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านี่คือผลงานที่นักเรียนจะต้องทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับจะเป็นลักษณะนี้ อันแรกเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ จุดสว่างสุดนะครับในผลงานเราที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ
แสงสว่างที่สุดนะครับ
ภาษาไทยจะเรียกว่าแสงสว่างที่สุดอันดับรองลงมาครับ
ครับ
ตรงระยะนี้ครับคุณแจ็คเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ระยะตรงนี้นะครับก็จะเขาจะเรียกว่า แสงสว่างนะครับ
แสงสว่างครับยังอยู่ในแสงฝั่งแสงอยู่
ก็คือ ใช่ครับก็คือแสงสว่างตรงนี้นะครับก็จะได้รับอิทธิพลของแสงได้น้อยกว่าแสงสว่างที่สุดจากข้างหน้าตรงนี้นะครับ
ครับ ก็คือเริ่มมืดลงแล้ว
เริ่มมืดครับ
แต่ยังมีได้รับแสงมากอยู่นะครับ
ใช่ครับ
โอเค ต่อไปครับ ช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้นะครับก็คือเขาจะเรียกว่าเงานะครับ
ฝั่งเงาแล้วครับ
ฝั่งเงาเงาที่ตกทอดมาจากแสงแล้วจะได้รับอิทธิพลของแสงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ
โอเค นะครับ ต่อไปครับ
ต่อไปข้างใต้ตรงนี้นะครับ
เริ่มมืดแล้วนะครับ
เริ่มมืดแล้วเนี่ยก็เขาก็จะเรียกว่า เงามืดนะครับเงามืดตรงนี้ก็จะไม่ได้รับอิทธิพลของแสงนะครับเพราะมันจะเป็นเงามืดที่
เงามืดแล้ว
มีความเข้ม ที่สุดนะครับ ในส่วนนี้
อยู่แต่ยังอยู่บนวัตถุนะครับ
แต่ยังอยู่บนวัตถุ
ยังอยู่บนวัตถุยังอยู่ในทรงกลม
ครับ
แต่เป็นลักษณะเงาที่มืดที่สุดนะครับ
ครับต่อไปนะครับหลังเงามืดนี้เขาจะเรียกว่าแสงสะท้อน
จะมีอยู่นิดเดียว
นิดเดียวครับ ในแสงสะท้อนนี้ที่เขาเรียกว่าแสงสะท้อนก็เพราะว่า ถ้าเกิดเราตั้งวัตถุตรงนี้ใกล้กับสิ่งของอะไรนะครับสมมุติเราตั้ง สิ่งของสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ใกล้ๆกับวงกลมตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าแสงสะท้อนจากสี่เหลี่ยมนิดเดียวนะครับก็จะมาสะท้อนกับตัววงกลมตัวของวัตถุในชิ้นนี้ครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันจะสังเกตได้ยากมากครับบางชิ้นถ้าเกิดว่าวัตถุไม่มีความมันวาวหรือว่าเป็น
ครับ ครับ
เนื้อด้านก็จะเห็นได้น้อยมากต้องฝึกสังเกตต้องหัดสังเกตบ่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ต่อไปในส่วนสุดท้ายนะครับที่เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือส่วนของเงาตกทอดนะครับ
เงาตกทอดนะครับ
ครับ เงาตกทอดนี้ก็คือความหมายก็คือเงาที่ตกทอดมาจากตัววัตถุนั้นๆนะครับ
ครับทีนี้มันจะแยกกันนะครับมันเหมือนจะเป็นงานชิ้นมันจะเหมือนกันเป็นชิ้นเดียวกันแต่ว่าส่วนเงาตกทอดเนี่ยก็จะต้องมืดกว่าตัววัตถุนะครับแล้วก็ลักษณะของเงาตกทอดก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัววัตถุถึงหรือจะไม่เหมือนสักทีเดียวก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่มันคล้ายคลึง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับก็จะต้องมีน้ำหนักที่มืดกว่าครับก็คือเรียกเงาตกทอด
ครับ
สรุปความรู้ให้นักเรียนอีกรอบนึงนะครับ
ครับ
ดูจากชิ้นนี้เลยสังเกตว่าครูแซมจะขีดเป็นเส้นเส้นแบ่งระยะของ แสงและเงาแต่ละชนิดไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ครูแจ็คช่วยอธิบายแล้วเดี๋ยวครูแซมจะช่วยชี้ไปให้ดูนะครับ
ครับ
เอาเริ่มจากอันแรกกันเลยจะเป็นแสงอะไรครูแจ็ค
แสงสว่างที่สุดนะครับ
แสงสว่างที่สุดนะครับอันถัดไปครับ
ก็จะเป็นแสงสว่างครับ
เขาจะเรียกว่าแสงสว่างนะครับถัดไปจะเป็น
เงาครับ
อาจจะเริ่มอยู่ในฝั่งมืดเลยนะครับก็เราจะเรียกว่าเงา
ครับ
ต่อไป
ต่อไปเงามืดครับ
เงามืดนะครับในเงามืดเนี่ยมันจะซ้อนด้วยอีกอันหนึ่งครับเขาเรียก
แสงสะท้อนครับ
แสงสะท้อนครับมันจะอยู่ในส่วนใกล้ๆกับเงามืดครับ
ครับ
นิดเดียวสว่างกว่าเงามืดขึ้นมานิดเดียว
ครับ
อันสุดท้ายครับ
ก็จะเป็น เงาตกทอดนะครับ
เงาตกทอดครับสังเกตได้เลยเงาตกทอดต้องมืดกว่า ตัวเงาตัวเงาที่อยู่ในตัววัตถุนะครับต้องมืดกว่า
ตัววัตถุ
จะเป็นลักษณะนี้นะครับการแบ่งชั้นของแสงเงานะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนี้เจ้าก็จะมีข่าวดีเหมือนเดิมครับคุณแจ็ค
ครับ
ข่าวดีนั่นก็คือนักเรียน เรียนในชั่วโมงนี้ไม่มีการบ้านนะครับ
ครับ
ก็คือให้นักเรียนกลับไปที่ชิ้นงานเดิมเลย
ครับ
นะครับเมื่อได้เรียนรู้ ความรู้เสริมที่ครูแจ็คกับครูแซมได้สอนเพิ่มไปแล้วเนี่ยให้นักเรียนกลับไปทำงานของตัวเองให้สมบูรณ์ขึ้นครูเชื่อว่ามีบางคนที่ทำงานสมบูรณ์แล้วก็มีหรือบางคนที่ ยังทำแล้วยังไม่ค่อยดี สามารถกลับไปทำใหม่ได้หรือกลับไปแก้งานให้มันดีขึ้นได้
ครับ
หรือถ้าใครบอกว่า ของเก่าเรายังไม่ดีก็สามารถทำใหม่ได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาความรู้ที่ครูแซมกับครูแจ็คได้มอบให้เนี่ยไปเพิ่มงานนักเรียนให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ด้วยความรู้นี้นะครับ
อีกอย่างนะครับสำหรับใครที่ยังลงเส้นเงาไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูสั้นๆหลังจากนี้นะครับ
นะครับก็คำนี้นะครับครูแซมกับครูแจ็คก็เล็งเห็นว่า ครูแซมกับครูแจ็คจะลดภาระงานของนักเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าจะเพิ่มความรู้ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้มากแต่ว่าไม่อยากให้นักเรียนเหนื่อยหรือเครียดกับการทำงานเกินไปอยากให้ชิ้นงานน้อยๆแล้วก็ สร้างผลงานให้ได้สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมครูแจ็ค
ใช่ครับ
ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับช่วงนี้โควิดยัง ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ไปไหนก็ยังเหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิมใส่แมส
ครับไป
ล้างมือ
ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเสร็จแล้วก็เราก็ล้างมือให้เรียบร้อยหรือใช้เจลแอลกอฮอล์ทาก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
ครับก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ